งั้นเราก็ไปคลิกที่
ใช่
widget เหรอคะ
ลำดับต่อมานะคะ เป็นการใส่ปุ่ม widget แต่ว่าพี่ๆไม่ต้องไปคลิกที่ widget ตัวนี้ก็ได้ มันสะดวกก็คือเราอยู่ที่หน้าดีไซน์อยู่แล้ว เห็นดินสอไหมคะ ดินสอฝั่งขวามือที่เป็นสัญลักษณ์ของการ edit แก้ไข ดินสอแรกอะเป็นปุ่มค้นหา เดี๋ยวเราเก็บมันไว้ก่อน มันสามารถค้นหา keyword อะไรพวกนี้ได้ค่ะ ปุ่มที่สองความเห็นล่าสุด เห็นดินสอที่เขียนว่าความเห็นล่าสุดไหมคะ อยู่ขวามือของหน้าจอ ใกล้แล้ว เดี๋ยวสุดตัวนี้แล้ว เจอไหมคะ ดินสอตรงความเห็นล่าสุดอยู่ขวามือของหน้าจอค่ะ เรากดไปที่ดินสอค่ะหนึ่งที
ความเห็นล่าสุด
ใช่ใช่ค่ะ ตรงความเห็นล่าสุดนะ ตัวนี้เขาเรียกว่า widget ที่เราจะเอาปุ่มมันมาใส่ที่ตรงนี้แหละ แล้วก็จะเรียงลงมา แล้วก็ทำปุ่มลิงก์นะคะ วิธีการคือเรามาที่ดินสอมันก็จะอธิบายว่าเนี่ยยินดีต้อนรับเข้าสู่บล็อกของ widget นะคะ เราสามารถแก้ไข widget ตัวนี้ได้นะคะ แบบที่ไม่ต้องกังวลอะไรมันก็บอกนะคะ ก็คือมันจะไปขึ้นที่รายละเอียดฝั่งขวามือของตัวหน้าจอให้เราเห็น แล้วเรากดคำว่าเข้าใจแล้วค่ะ ไม่ต้องพูดเยอะอะไรประมาณนี้ มันจะขึ้นเป็นบล็อกมาให้ค่ะ มันจะจำลองหน้าจออีกฝั่งหนึ่ง โดยการที่จะใส่รายละเอียดว่า อย่างอันแรกอ่ะคือค้นหา นี่คือค้นหาความเห็นล่าสุด นี่คือคอมเมนต์ความเห็นล่าสุดนะคะ เห็นไหมคะ มันจำลองขึ้นมาให้
เราไปคลิกตรงไหนให้มัน
เรา
นี้
คลิกคำว่าเข้าใจแล้ว พี่อ้อคลิกคำว่าเข้าใจแล้วได้เลย
เข้าใจแล้ว
ใช่ เจอไหม คลิกที่ดินสอ แล้วมันจะมีคำว่าเข้าใจแล้ว แต่ถ้าใครเข้ามาแล้วเจอหน้าแบบนี้
เข้าใจแล้ว
ไม่ต้องค่ะ กดที่ด้านข้างได้เลย
เข้าใจแล้ว
ใช่เดี๋ยวครูทำให้ดูก่อนนะคะ รอบหนึ่ง วิธีการก็คือพอเราเห็นครูคลิกไปที่ความเห็นล่าสุด มันบอกว่าตัวเนี้ยเราสามารถเอาภาพหรือเอาอะไรต่างๆมาแทนหรือสลับตำแหน่งกันได้ widget หมายความว่าตัวปุ่มลิงก์ค่ะ หรือเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้อง หรือว่ารายละเอียด plugin ต่างๆ ที่เราสามารถเพิ่มเข้ามาได้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ระดับเราแล้ว เราจะเอามันลงมาใหม่โดยการที่เราจะลบบล็อกมันออกก่อนเลย คลิกไปที่ตัว Search นะคะ ค้นหาแล้ว Backspace ค่ะ หายแล้วหนึ่ง คลิกไปที่ Recent Post แล้ว Backspace ค่ะ หายแล้วสอง คลิกไปค่ะ เรื่อยๆ แล้ว Backspace ที่คีย์บอร์ด คลิกไปที่คลังเก็บ Backspace ที่คีย์บอร์ดค่ะ คลิก Backspace ไป ถ้าใครหายแล้วแสดงว่าสำเร็จ ลบออกเลยค่ะ เราจะเรียง budget เรียง button ปุ่มเข้ามาใหม่ค่ะ ไม่ใช่ budget นะคะเมื่อกี้
อ๋อไอ้ที่ความเห็นล่าสุดไม่ต้องลบใช่ไหม
ค่ะลบไปเลยค่ะพี่อ้อเรียงลบออกมาหมดเลยให้มันขึ้นคำว่าเพิ่มบล็อกใช่ค่ะ
ลบหมดเลยเหรอคะ
ลบเลยค่ะให้มันขึ้นคำว่าเพิ่มบล็อกค่ะ คลิกที่ตัวของมันแล้วกด backspace คลิกที่ตัวของมันแล้วกด backspace ถ้าไม่ลบเดี๋ยวงงค่ะถ้าเอามาแทนที่เดี๋ยวครูบอกวิธีการสลับตำแหน่งหรือการแทนที่ได้ ลบเลยค่ะคลิกที่ตัว template สำเร็จรูปที่มันมีมาให้แล้วก็กด backspace ที่คีย์บอร์ดค่ะ ที่คีย์บอร์ดเครื่องของตัวเองอะนะคะเห็นพี่เล็กส่องคีย์บอร์ดอีกเครื่องนึง
พังเก็บพังเกิบก็ลบมันหมด
ผมก็ไม่
ใช่ใช่ค่ะ
อย่าดูผม
คลิกที่ตัวของมันคลิกที่ตัวของมันแล้วพี่ๆกด
ก็ทำให้ดู
backspace ที่คีย์บอร์ดนะ
ลองดู
มันไม่ไป
ไม่ได้
นะเดี๋ยวครูทำให้ดูนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้เตรียมภาพคือภาพที่เราเตรียมแล้วนั่นแหละ ครูกดบวกค่ะแล้วครูก็ไปที่ Image นี่ครูทำให้ดูก่อนนะแล้วครูอัปโหลดรูปภาพภาพนี้มาจากจะเอาภาพอะไรมาใส่ จำภาพที่เราทำปุ่ม button ได้ไหมคะปุ่ม button คือตัวของ widget เสริมพวกนี้ครูกดบวกค่ะแล้วครูก็อัปโหลดตอนนี้พี่สีเริ่มอ๋อคุ้นๆ แล้วเราก็กดบวกค่ะ เสร็จแล้วครูก็ไปที่ตัวของ Image ค่ะประเภทของรูปภาพ เนี่ยค่ะบล็อกที่ชื่อว่า Image นะคะเพราะว่าไฟล์ที่เอามาลงอะค่ะเป็นไฟล์ประเภทรูปภาพ นี่ ปุ่มนี้ค่ะกดบวก Image ค่ะแล้วครูก็อัปโหลดค่ะ กดบวกค่ะแล้วครูก็ไปที่ Image เพราะว่ามันเป็นบล็อกประเภท Image
บวก
ใช่ค่ะ
อีเมล
สมมุติว่ามันเสร็จเรียบร้อยแล้วสมมุตินะคะสมมุติ อันนี้ออกก่อน เนี่ยค่ะปุ่มครูจะลงมาอยู่ที่ด้านข้าง คือเราจะทำแบบนี้โดยการให้รูปภาพปุ่มของเราเรียงมาตรงนี้แต่ยังกดไม่ได้เราจะต้องไปเรียนในหัวข้อของการ Connect เพื่อเชื่อมแบบลิงก์เชื่อมโยงก่อนแต่เราเอาภาพมาใส่แบบนี้วิธีการก็คือตอนนี้พี่ๆลบบล็อกไปแล้วมันเป็น บวกใช่ไหมคะให้เรากดบวกค่ะ กดบวกนะเสร็จแล้วพี่อ้อเลือก Image
เลือกอีเมล
มันจะมีคำว่าอัปโหลดถูกไหมคะ มันจะมีอัปโหลด select image ใส่ไฟล์จาก URL 3 ตัวนี้หมายความว่าอัปโหลดคือไฟล์ที่ไม่เคยเอาลงมาเลย select image คือไฟล์ที่อยู่ในคลังไฟล์สื่อ เรานึกภาพคลังไฟล์สื่อที่เราเคยเอาภาพมาลงอะค่ะ ตัวต่อมาใส่ไฟล์จาก URL ตัวนี้ไม่ต้องก็ได้ มันเป็นภาพออนไลน์ที่เราไม่ต้องโหลดก็ได้ แต่เราเอา URL มาใส่ แต่เราจะใช้วิธีการอัปโหลดค่ะ กดไปที่ตัวแรกค่ะ
อัปโหลดนะ
ค่ะ ปุ่มอยู่ไหน นั่นนะสิ พี่สีแบบชิบหายแล้ว ปุ่มพี่สีอยู่ไหนไม่รู้
ไม่มีเลย
ถ้าทำใน Canva จะต้องดาวน์โหลดออกมา ส่วนมากครูให้ดาวน์โหลดออกมาแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ดาวน์โหลดออกมา พี่ๆไปดาวน์โหลดออกมาในจาก Canva ที่เราทำไว้นะคะ แล้วก็ double click ปุ่มบวกนี้ทำเหมือนกัน ทำจนกว่ามันจะครบ 8 ปุ่มที่เราเอาลงมาค่ะ เสร็จปุ่มที่ 1 แล้วกดบวกปุ่มที่ 2 ไปที่ Image ไปที่ Upload ค่ะ ปุ่มที่ 1 มาแล้วต่อมาปุ่มที่ 2 โดยที่ไม่ต้องเรียงลำดับก็ได้ว่าอันไหนก่อนหลัง เอาที่พี่ๆทำอ่ะเข้ามาเลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาเรียง แบบนี้นะคะทำไล่ลงมาได้เลยเนาะเอามาทีละภาพทีละภาพค่ะ ถ้าใครไม่เจอภาพแสดงว่าไม่ได้โหลดมาจากCanva ใจสลายพี่สีบอกไม่ได้ทำแบบนี้ขอบคุณมากพี่สีทำไปแล้วคุณจำได้นะคะ ได้ถ่ายรูปไว้ด้วยเป็นหลักฐาน เดี๋ยวเราไปหาไฟล์ในนั้นกันเนาะ